ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณพี่นะครับวันนี้นะครับคุณพี่นะครับกิติพงศ์กว้างนอกนะครับตำบลเนินสง่า อำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมินะครับมารับโรตารี่นะครับ STR 1648X นะครับคุณพี่ไปใส่รถไถรุ่นไหนครับ
รถ ไถยันมา35แรง
ยันมา35แรงนะครับครับยันมา35ยันมา39ใส่ได้นะครับหรือคูโบต้า L34 L36 นะครับ L40 หรือ L4208 นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนี้ใส่ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขอแนะนำวิธีการใช้งานและเรื่องการรับประกันนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มจากฝั่งทางด้านนี้โรตารี่ฟาร์มเทคนะครับ เสื้อลูกปืนนะครับตัวนี้ฝั่งนี้จะเป็นลูกปืนใหญ่
ครับ
นะครับหัวลูกปืนใหญ่แล้วก็ผมทำหัวจระบีมาให้จากร้านผมนะครับ
อ๋อ
เติมน้ำมันไปให้ใส่จระบีไปให้หน่อยนึง นะครับคือพร้อมใช้
ตัวนี้เรา เวลาใช้เราต้องอัดจระบีใช่ไหม
ใช่ครับอาจจะระบีได้ใส่น้ำมันได้
อ๋อ
ครับมีเรื่องอะไรถามผมถามได้เลยนะครับระหว่างถ่ายคลิปเนาะผมจะบันทึกไว้นะครับเบื้องต้นนะครับการรับประกัน นะครับ เรื่องการรับประกันก่อนเลยนะครับเรื่องการรับประกัน1 ปีนะครับจากทางบริษัท นะครับมีเบอร์โทรฝ่ายเทคนิคสินค้าฝ่ายอะไหล่
อ๋อ
นะครับแล้วก็มีแผ่นเพจสินค้าเรียบร้อย
ครับ
นะครับถือว่าเป็นของแท้จากของบริษัทเรียบร้อยแน่นอนนะครับ
ครับ
ทางเรานะครับจะเขียนใบรับประกันให้กับคุณลูกค้านะครับทุกครั้งส่วนหนึ่งเราจะส่งคืนบริษัทส่วนหนึ่งลูกค้าเก็บไว้นะครับเรื่องการรับประกันนะครับแล้วก็ เรื่องนะครับใบโรตารี่นะครับ ตัวมาจากบริษัทจะเป็นหนา7มิลนะครับมองดูจะเห็นหนา7มิลหนา7มิลหนาพิเศษหนา7มิลแล้วก็เรื่องของแถมก็จะมีแถมเสื้อจากทางบริษัทฟาร์มเทคนะครับเสื้อจากทางโคกหินตั้งต้องเฮกเตอร์นะครับแถมยอย นะครับแล้วก็แถมสลัก ครบทั้ง3แล้วก็หัวเกียร์ นะครับตัวนี้จะเป็นหัวเกียร์ใหญ่ หัวเกียร์ใหญ่นะครับหัวเกียร์ใหญ่คือหัวเกียร์ใหญ่เฟืองใหญ่ลูกปืนใหญ่ นะครับหัวเกียร์ใหญ่เฟืองใหญ่ลูกปืนใหญ่เฟืองแบบเฉียง นะครับเป็นตีตาของบริษัทฟาร์มเทคโดยเฉพาะเลยเป็นลิขสิทธิ์ของฟาร์มเทคโดยเฉพาะ หัวเกียร์นะครับมีตาแมวดูนะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดรุ่นใหม่ล่าสุดจะมีตาแมวดูนะครับแล้วก็มีจุกเกลียว ตรงเติมน้ำมันหัวเกียร์แล้วก็เติมน้ำมันห้องโซ่ นะครับแล้วก็ขาสปริง นะครับขาสปริงปรับตั้งได้นะครับเปิดได้เปิดแบบเฉียงได้นะครับปรับตั้งได้รูนี้ก็ปรับได้หลายระดับ ขาสปริงก็มีรูปรับตั้งได้เหมือนกัน ครับแล้วก็ นะครับฝาท้ายนะครับฝาท้ายหนา3มิลนะครับหนา3มิล2ชั้นนะครับหนา3มิลถึง2ชั้นนะครับชั้นแรกแผ่นใหญ่หนา3มิลชั้น2เสริมต้องขาสปริงนะครับเสริมอีกแผ่นหนึ่งเพื่อ แก้ไขมาให้แล้วนะครับกันแตกกัน ร้าวนะครับเราเสริมมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ นะครับแล้วก็ ด้านข้างนะครับเป็นรูปตัว S นะครับเป็น S curve นะครับปาดได้ทั้ง ปั่นได้ทั้งนาและไร่นะครับส่วนมากจะไปปั่นนาหรือไร่ครับ
ทั้งนาทั้งไร่
ทั้งสองอย่างเนาะ
อ่ะ
ครับโอเคแล้วก็มาที่ห้องโซ่นะครับ โซ่นะครับจะเป็นโซ่เบอร์120โซ่เบอร์120แต่แตกต่างจาก จากอันอื่นทั่วไปคือโซ่เบอร์120แต่เป็นแบบข้อหนา หนาพิเศษเป็นเหล็กหนาหนาพิเศษครับเป็นโซ่เบอร์120เหมือนกันแต่หนาพิเศษ ตัวตั้งโซ่ไม่มีนะครับระบบตั้งโซ่อัตโนมัติ ของบริษัทฟาร์มเทคไม่มีตัวตั้งโซ่ครับ
ตั้งตรงไหนครับ ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีตัวตั้งโซ่
แล้วถ้าเกิดมัน
ระบบตั้งโซ่อัตโนมัติ
อ๋อมันตัดตั้งของมันเองเลย
ครับเวลานั้นมันจะมีเหล็กสปริงอยู่ด้านในดันไว้ตลอดเวลา
อ่า
ครับดันไว้ ไม่ให้ไม่ต้องตั้งโซ่ยากไม่ต้องกังวลเรื่องตั้งโซ่
ครับครับ
ครับแล้วก็น้ำมันเติมมาเรียบร้อย จากทางบริษัทฟาร์มเทคนะครับ
น้ำมันตัวนี้เองเช็คตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม
น้ำมัน
จุดนี้ใช่ไหม
โอเคครับน้ำมันคือเติมตรงหัวนี่
ครับครับ
ครับถ่ายออกจุดล่างสุด นะครับถ่ายจุดล่างสุด
ตัวนี้เช็คน้ำมันระดับเช็คน้ำมันใช่ไหม
ระดับน้ำมันคือเวลาเราเติมแล้ว ล้นนี้ถือว่าใช้ได้
ครับครับ
ครับแล้วเราก็ปิดไว้
อ๋อ
โอเคครับครับท่านใดที่เห็นคลิปนี้อยู่นะครับมีข่าวดีแล้วนะครับสำหรับปีนี้นะครับสามารถซื้อแบบระบบเงินผ่อนได้แล้วนะครับที่สินเชื่อศักดิ์สยามนะครับทุกสาขาทั่วประเทศนะครับท่านใดที่โรตารี่พังโรตารี่เสีย ไม่อยากซ่อมนะครับซ่อมไม่คุ้มนะครับเราสามารถผ่อนได้แล้วนะครับหรือสดหรือผ่อนก็ได้นะครับถ้าเกิดเงินผ่อนจะเป็นสินเชื่อศักดิ์สยามนะครับอยากทราบรายละเอียดนะครับโทรสอบถามเราได้เบอร์โทร 0831294255 0802013156 นะครับร้านเราตั้งอยู่ที่ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้ผมขออนุญาตสอบถามได้เบอร์โทรมาจากช่องทางไหนครับ
ไปเฟซบุ๊ก
Facebook เนาะเพจนะครับ
ครับ
ร้านเราก็จะมีเพจนะครับมี Facebook นะครับแล้วก็มี YouTube นะครับและต่างๆ TikTok นะครับช่องทางการติดต่อต่างๆนะครับเห็น วันนี้มาถึงที่ร้านรู้สึกเป็นไงครับเห็นโรตารี่แล้วเป็นไงครับ
ก็ถูกใจครับ
รู้สึกถูกใจไหม
ครับถูกใจ
น่าจะใช้แข็งแรงทนทานนะครับ
ราคาจับต้องได้ ราคาจับต้องได้
ราคาจับต้องได้นะครับไม่แพงนะนี้วันนี้ลูกค้ามารับเองนะครับแล้วก็มีส่วนลดให้บ้างนะครับนิดหน่อยนะครับพอเป็นกำลังใจให้กับคุณลูกค้านะครับ ถ้าอยากใช้ดีคุณลูกค้าฝากช่วยแนะนำต่อด้วยนะครับ
ครับครับครับ
ครับวันนี้ขอบคุณคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ ครับ